ผู้ที่ปรารถนาความสุขในพระนิพพาน ก็จงทำตัวให้เหมือนแผ่นดิน หรือเหมือนดังคนตายแล้ว คือให้ปล่อยความสุขและความทุกข์เสีย ข้อสำคัญก็คือ ให้ดับกิเลส 1,500 นั้นเสีย กิเลส 1,500 นั้น เมื่อย่นลงให้สั้นแล้ว ก็เหลืออยู่5เท่านั้น คือ โลภะ1โทสะ1โมหะ1มานะ1ทิฏฐิ1โลภะนั้นคือความทะเยอทะยานมุ่งหวังอยากได้กิเลสกาม คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ1อยากได้วัตถุกาม คือสมบัติข้าวของซึ่งมีวิญญาณ และหาวิญญาณมิได้หนึ่ง เหล่านี้ชื่อว่าโลภะ โทสะนั้น ได้แก่ความเคืองแค้นประทุษร้ายเบียดเบียนท่านผู้อื่น ชื่อว่าโทสะ โมหะนั้นคือความหลง มีหลงรัก หลงชัง หลงลาภหลงยศเป็นต้น ชื่อว่าโมหะ มานะนั้นคือความถือตัวถือตน ดูถูกดูหมิ่นท่านผู้อื่น ชื่อว่ามานะ ทิฏฐินั้น คือความถือมั่นในลัทธิอันผิด ปล่อยวางความเห็นผิดไม่ ได้ชื่อว่าทิฏฐิ ถ้าดับกิเลสทั้งห้านี้ได้แล้ว ก็ชื่อว่า ดับกิเลสได้ทั้งสิ้น